พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พิกัดบ้านตะกาศขอนแก่นอำเภอลักจังหวัดศรีสะเกษ โคกหนองนาไร่นาสวนผสม ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับ ผมจะรีวิวให้ชมครับผม
สายลมเวิน
พร้อมส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้าน
เวิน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 หนาวสวัสดีเทิงหาดปันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมา
แพง ตามมาครับตามมาครับ กับเสียงเพลง
วาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนาง
เอิ้นฮัก นางเอกน้อย
ก็บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอน บ่คือตอลาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนช้อนนำเขา
เนี่ยเจ้าของนาอยู่นี่ค่ะ คุณตาลิซ่า ไป
อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู
ตาอุ่นแม่ อุ่นดีไหม
บ่ลำบ่เลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยพาอยู่ให้ขึ้นมาอยู่
วิถีบ้านๆได้เวลาเก็บเกี่ยวครับพี่น้อง
แรงใจให้ แน่
ฟังเสียงเพลงไปด้วยนะครับพี่น้อง
แล้วมีคาถาแล้วมีคาถา
การคนเอาไปจับเอาไปลองเรา
ธัญพืช เยอะเลยเม็ดดอกหญ้า
ไอ้เบิ้งที่จับเอาไปใส่เหล้าขาวขวดใหญ่น่ะมันก็กินอยู่
หลายอยู่
ก็
เม็ดเต็มดีอยู่พ่อหลอด
วิถีบ้านบ้าน
เย็นวันเสาร์ ผลผลิตวันนี้รถเกี่ยวข้าว มาแล้วนะครับ ไปชมกันเม็ดข้าวสวยไหม ครับ การเกี่ยวข้าว
สายลมเวิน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 หนาวสวัสดีเทิงหาดปันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมา
ธัญพืช เยอะเลยเม็ดดอกหญ้า
วาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนาง
เม็ดเต็มดีอยู่พ่อหลอด
ก็บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอน
การเกี่ยวข้าว
บ่คือตอลาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ยังมีงานทางห หน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู
วิถีบ้านๆทำไร่ทำนา
บ่ลำบ่เลบ่สู้ น้องคอยและน้องคอยหาอยู่ให้พี่มาอยู่
ไร่นาสวนผสมโคกหนองนา
แรงใจให้ แด
คันแทนา ยกปลูกทุเรียน ตามมาครับตามมาครับพี่น้อง กับบรรยากาศ โคกหนองนาไร่นาสวนผสมตามรอยพระราชา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มือแหวกผ้ามานน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส่
ฟังแล้วฟังอีกครับพี่น้อง
สายลมเวิน
เอิ้นหักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เวิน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 หนาวสะบัดอยู่เทิงหาดปันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมา
ส่งกำลังใจส่งกำลังใจให้น้อง ดังดังปังปังครับ
วาสนาเฮาดอกดอกสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีนะ